ว้าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำว้า
เก้าเอา
เข้าไหม
เก้า
เข้าไหมคะ กัดเข้าไหม ไม่เข้า กัดใหม่ไหม
จริงเดี๋ยวปอกให้นางกินให้นางกิน
พี่ชอบกินแอปเปิ้ลอ่ะ
ใช่
แอปเปิ้ล
อ่ะมามีเปิดให้มา
เปิดเปิดเปิด
ขอบคุณค่ะมามียัง ขอบคุณค่ะไหนทำทำทำอย่างนี้ให้มามีดูสิทำก่อนทำท่าตกใจก่อน
อ๋ออันนี้สัญญากันเรื่องดักหนึ่ง
มันบูบี้ในจมูกอะลูก โอเค อร่อยไหม
อืมอยาก
อ่าเดี๋ยวนะ อ่ะ
ทาง
ไหนโย่หน่อยสิ
เอ่อบอยคนละทีมกับของทาง
เดี๋ยวเอาให้เขาดู อัญญาดูนี่สิอัญญาอัญญามาดูนี่
อะไรพวกนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูเขาตกใจ
เอ่อ
อัญญาดูนี่นะฮะ
แม่
อะแมน สไปเดอร์แมนอะแมน
ค่ะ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 
อัญญามีอีกนะ อัญญา
ค่ะ
อัญญา
อ๋อมนุษย์พี่ทีก็จะกินเฟรนช์ฟรายเธอเอาเฟรนช์ฟรายไปใส่ช่องฟรีซให้หน่อยสิ
อะแมน อัญญา
ก็ก็แม่ไม่มีตามาทำอ่ะไหนไหนไหน
มันไม่ตกใจ
ดอทอยู่ไหนนะพูดสิสาวสาวๆสัญญาดอทอยู่ไหนสาวสาวๆเฮ้ยสัญญาดอทอยู่ไหนลูกสาวสาว
อัญญา เห็นเห็นเขาทำท่าทำเสียงแล้ว เอาไหม
เออเอา
เอาโห ลูกสาวฉันชอบ
อะไรลูก อันนี้มันของพี่หนูลูก ของพี่ ของพี่พี ของพี่ที
Baby.
ใช่เอามาที่อ่านก่อนที่ยังไม่ได้อ่าน
ไม่มีตุ๊กตาอะไรมาให้เขาบ้างเหรอ
มีตุ๊กตามันไม่เอานี่ไง
Care Bear ลูก Care Bear สนใจ Care Bear หน่อย
ใส่แว่นก็กลับหัวกลับหาง แล้วก็ใส่อันนึงแล้วก็ก็ส่งให้ฉันใส่อันนึง
เขาตกใจทุกอันเลยนะ เมื่อกี้ให้ดูทีละชิ้นตกใจทุกชิ้นเลยอืมเราอะทำไมมันน่ารักเนี้ย
โอ้ยนี่ขนมเพียบเลย
ฮะว่า
อ้วงนี่ขนมอ้วงเอ้า
มัมมัมไหม ขอบคุณค่าก่อน
อ๋อมันมี อ๋อแม่เอ็มใส่แว่นให้หลานหนูแบบนี้เหรอ นี่นี่อยู่ในพ็อปน้องพีเขาบอกมาเดินมาหาฉัน เก็บให้น้องพี
อะไรนะ
เอาจาก prop มาบอกเก็บให้น้อง
พ็อปพี่บนเวทีนางไปหยิบมาแล้วเดินมาบอกป้าเอ็มเก็บให้น้องพีเดี๋ยวบอกให้น้องพีของจริง
เหรอ
เดี๋ยวปอกให้นางกินให้นางกิน
พี่ชอบกินแอปเปิ้ลอ่ะ
ใช่
อ่ะมามีเปิดให้มา
เปิดเปิดเปิด
ขอบคุณค่ามามียัง ขอบคุณค่ะไหนทำทำทำอย่างนี้ให้มามีดูสิทำก่อนทำท่าตกใจก่อน
อ๋ออันนี้สัญญากันเรื่องดักหนึ่ง
มันบูบี้ในจมูกอะลูก โอเค อร่อยไหม
อืมอยาก
อันนี้คืออยู่ในรถ
เปิ้ลไหนพูดสิอัญญา
แอป
Papa.
ว้าว หยิบมาสิไหนว้าวไหมว้าวไหมว้าว
ว่าหน่อยสิ
Out.
ว่าสิเมื่อกี้อะลูกหนูทำ
ว้าวสิลูกว้าวสิอัญญาว้าวสิ
ว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เก้าเอา
เข้าไหม
เก้า
เข้าไหมคะ กัดเข้าไหมไม่เข้า
เก้า
กัดใหม่ไหม ว้าวไหม
เก้า
ว้าวไหมไหนว้าวให้พ่อดูสักทีไหม
เงา
โอ้แข็งไหม
เหนียว
โอ้ฟันก็ยังไม่ค่อยจะขึ้น
แล้วก็
เอ้ยเขากินก้านเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
น้ำตาลดีด้วย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ว้าว ไหนพูดว้าวสิ
เอา
เอาให้พ่อดีไหมให้พ่อ อร่อยไหม
จะกินก้านแล้วนะเนี่ย
อร่อยไหมครับ
จุอันหนึ่ง
No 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 ให้เอ็มกินหน่อย มาทางนี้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 
เอารถพ่อไปนะ
มาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
ก่อนอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วดูปากค้างอะไรของเธอเนี่ย
แวะแวะแวะ อัญญา
อัญญาดูปากค้าง
เอา
เอา
อัญญา แล้วทำไมปากเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เกียร์เปิดก็จะ
กินอะไรอยู่คะ
ถืออะไรลูก
แอปเปิ้ล
แล้วนี่ถืออะไรอยู่
พูดเหมือน
เปิ้ล
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแล้วนี่ถืออะไรคะ
และอันนี้อะไร อันนี้อะไร
เหมือนเทพีอะไรสักอย่าง
มันคืออะไร
ปลา
น่ารักไหม
ป้าบิง
แอปเปิ้ล
เออ
เอา
โห